สวัสดีครับ อยู่กับแมนยู Profile Christian Eriksen มิดฟิลด์อัจฉริยะผู้รังสรรค์เกมบุก Christian Eriksen เป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวเดนมาร์กที่ได้รับการยกย่องอย่างมากในหมู่ผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก โดยก่อนจะย้ายมาร่วมทีมยูไนเต็ดนั้นเจ้าตัวลงเล่นให้กับสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกอย่างเบรนท์ฟอร์ด โดยเจ้าตัวเป็นที่รู้จักดีสำหรับทักษะที่ยอดเยี่ยมในการเล่นเป็นกองกลาง และตัวทำเกมตำแหน่งโปรดของเขาคือการเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวพีเพื่อเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกและเจ้าตัวก็เป็นผู้เล่นอเนกประสงค์และสามารถลงเล่นในรูปแบบ 4-3-3 และลงเล่นในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลข 8 ได้อีกด้วย อีริกเซนเริ่มเล่นฟุตบอลกับสโมสรมิดเดิลเฟรดในปี 2004 ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก่อนที่ในปี 2008 เขาจะเซ็นสัญญาระยะเวลา 2 ปีครึ่งกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม โดยเขาก็เลื่อนชั้นสู่ทีมชุดใหญ่ของยักษ์ใหญ่ลีกดัตช์ในปี 2010 ในเดือนมกราคม ในปี 2010-2013 เรียกได้ว่าเป็นปีที่ก้าวหน้าในชีวิตค้าแข้งของอีริกเซน ขอทำประตูแรกในลีกให้กับอาแจ็กซ์เมื่อปี 2010 ในวันที่ 29 สิงหาคม นอกจากนี้เขายังได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปีของฤดูกาลของอาแจ็กซ์เมื่อสิ้นสุดฤดูกาล เมื่อเจ้าตัวเป็นส่วนหนึ่งของการนำอาแจ็กซ์กลับมาคว้าแชมป์ อีเดวิซีลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม จากการฝึกซ้อมและเรียกความฟิตอย่างหนัก อีริกเซนได้รับโอกาสในการเซ็นสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดในเดือนมกราคมปี 2022 ที่ผ่านมา และนับเป็นการหวนคืนสู่พรีเมียร์ลีกของเจ้าตัวด้วยสัญญาที่มีระยะเวลา 6 เดือนด้วยกัน ก่อนที่เจ้าตัวจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อลงสนามช่วยทีมไป 11 นัด ทำไป 1 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ในช่วงเวลาครึ่งฤดูกาลที่อยู่กับทีม ก่อนที่จะตัดสินใจย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญา 3 ปี ในวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยนักเตะชาววัย 30 ปีจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเลือกในกองกลางของอีริกเทนฮาก และการย้ายทีมในครั้งนี้ก็จะทำให้อีริกเซนได้กลับมาร่วมงานกับเทนฮากอีกครั้งหลังจากบิ๊กบอสของยูไนเต็ดเคยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กองกลางดัตช์ กลับมาจากภาวะหัวใจหยุดเต้นที่เขาประสบในยูโร 2022 โดยเชิญเขาให้ฝึกกับอาแจ็กซ์ระหว่างการฟื้นฟูสมรรถภาพด้วยเช่นกัน